สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่นี้ยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่ยังวัดพระพุทธฉายในยังตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีนะเส้นทางบริเวณตรงนี้ครับก็เรียกได้ว่าขึ้นมาถึงบริเวณจุดสูงสุดของยอดเขา วัดพระพุทธฉายแห่งนี้นะ นอกจากการมาศรัทธานะซึ่งแน่นอนว่าวัดพระพุทธฉายก็มีเรื่องราวของพระพุทธฉายที่เป็น เหมือนเสมือนเงาของพระพุทธเจ้าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวกันแต่ว่าบนยอดเขานี้ก็ยังคงมี อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนั่นก็คือ รอยพระพุทธบาท วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมา ถึงด้านบนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่ารอบๆเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกว่าขึ้นมาเหนื่อยนะตอนนี้ผมก็มาหลบคือตอนนี้ ข้างบนลมมันแรงมาก แต่ว่าไอ้บรรยากาศที่เห็นตรงนี้คือมันทำให้หายเหนื่อยจริงนะ เลยบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ที่มองเห็นทั้งเมืองทั้งภูเขาทั้ง หายเหนื่อยจริง แต่เนื่องด้วยลมที่มันแรงเนี่ยผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะมากลบเสียงรบกวนของคลิปตรงนี้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวร่วมไปสำรวจพื้นที่รอบๆกันดีกว่าเพราะว่าบนข้างบนเนี้ยมันมีหลายจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ เห็นไหมจากบริเวณตรงนี้หอระฆัง ข้างบนนี้ลิงเยอะมาก ต้องระวังลิงไว้ดีนะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศวิวทิวทัศน์รอบๆกัน สวยงามมากหายเหนื่อยจริงๆส่วนตรงนี้นะเป็น มณฑปที่ มีรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่นะ ขออนุญาตนะครับผม ตรงนี้เป็นองค์จำลองนะแต่ส่วนนี้คือ เป็นรอยเบื้องขวานะ จะเห็นรอยธรรมจักรอยู่ตรงกลางแล้วก็มีรอยนิ้วเท้าอยู่ที่ ส่วนบนนะ เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ ถ้าใครมีโอกาสมานอกจากจะมา ไหว้รอยพระพุทธฉายแล้วเนี่ยก็อยากให้ขึ้นมาถึงยอดเขานี้นะเพราะว่ายังคงมีรอยพระพุทธบาทตรงจุดนี้นะที่ อยากให้เพื่อนๆได้มา ตามรอยมาเที่ยวชมกัน แล้วก็นี่เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราก็จะเดิน ไปชม ให้ครบนะด้านล่างนี่ก็จะมีสิ่งน่าสนใจอยู่หลายจุดเช่นกันแต่ว่าระหว่างเดินนี่ก็ต้องระวังลิงให้ดีด้วย ส่วนตอนนี้มาดูวิวทิวทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะกับพื้นที่รอบๆที่ต้องบอกว่าใครที่อยากตามรอยมาเนี่ย จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้ สวยงาม เอาละเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้แล้วเราก็จะเดินลงบันไดวันนี้ผมเดินขึ้นบันไดมานะ แต่เราสามารถที่จะ ขับรถขึ้นมาได้เหมือนกัน คือระหว่างที่ผมเดินขึ้นมานี้ <laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวที่ถอดใจเดินกลับไปแล้วนะ ถ้าใครที่เดินขึ้นบันไดมาก็ ดูเส้นทางตามที่ผมขึ้นมานี่ได้เลยเพราะว่า จะได้รู้ว่าร่างกายตัวเองไหวหรือเปล่า ผมยังหมดแรง แต่ขึ้นมาเห็นวิวแล้วโอ้นี่แหละความหมายของผู้พิชิตมันทำให้หายเหนื่อยได้ นี่มองจากมุมนี้สวยนะ ส่วนข้างล่างนี้ก็ ถิ่นเจ้าจ๋อนี่นอนสบาย เป็นภาพที่เราน่าจะเคยเห็นในสารคดีนะที่ลิงแบบหาเห็บหาให้แบบโอ้ยตัวนอนสบายอีกตัวนี้ นอน โอ้ยตัวนี้มีอาวุธด้วยนะ ถิ่นลิงจริง ที่นี่ ก็ระมัดระวังเลยว่าถ้าเผลอวางอะไรไว้ก็ มีโอกาสโดน หยิบฉกฉวยได้ง่ายซึ่ง ผมเองเอาขวดน้ำมาเนี่ยเผลอไม่ได้จริงๆนะ ไวมากก็ดูเขาต้องล้อมกรงเอาไว้อะไม่งั้นแล้วก็ มีโอกาสโดน ไอ้เจ้าพวกนี้ ไม่อยากไปอยู่ใกล้มันมากนะเดี๋ยวมันหาว่า เราไปมีเรื่องกับมัน แต่ก็ จะพยายามดูว่า จุดไหนที่พอ สำรวจได้ นี่ตัวเล็กตัวน้อยนี่มากันหมดนะ เวลาเดินใกล้ต้นไม้ก็ต้องแบบระวังเพราะไม่รู้ว่า มัน อยู่บนต้นไม้หรือเปล่าเสี่ยวมันจะคว้าไฟฉายคาดหัวผมไปนะ นี่ สัมผัสได้อย่างใกล้ชิดนะ แต่เราจะโดนเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ลิงโป๊นะ ตรงนี้ก็เหมือนจะปิดแล้วนะ ประตูก็ปิดแล้วอ่ะ เลยกลายเป็นว่ามาเดินชมวิวฝั่งนี้ ฝั่งหนึ่ง ว้าว ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณก็ 4:30 ได้แล้วนะ นี่ก็เป็นทริปสุดท้ายก่อนที่จะ กลับกรุงเทพก็เลย พอได้เห็นแบบแดดร่มๆแบบนี้บ้างอะ ถ้ามาในช่วง งานเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะพอเข้ามาเที่ยวชม อาคารตรงนี้ได้นะ จะฝ่าไปได้ไหมเนี่ย เนี่ยตรงนี้เขาก็ประตูเปิดอยู่นะแต่ว่า เนี่ยมันมีตัวกั้นไว้เพื่อไม่ให้ มีลิงเข้าไปกวนฉะนั้น ผมก็ไม่อยากเข้าไปกวน ลิงมาก เดินยังเสียวๆเลยเนี่ยกลัวมันกระโดดคว้า ไอตัว กิมโบผมเนี่ย ต้องระวัง มีแฝงอยู่ทุกจุด รีบเดินรีบเดินกัน โอเคส่วนตรงจุดนี้ก็ เป็นอาคาร เรือนไทยที่ สวยงามนะ แต่ก็เข้าไปไม่ได้นะเห็นได้แค่ด้านนอก เพราะว่านี่ เขาล็อกกุญแจไว้ ด้านในก็มีในส่วนของ พระแก้วมรกต แล้วก็มี ผมเข้าใจว่าเป็น พ่อขุนรามเหรอ ด้วยลักษณะของ ฉลองพระองค์แล้วก็ลักษณะของการปั้นให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็น องค์พ่อขุนรามนะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ ต้องขออภัยนะผมไม่เห็นป้าย ที่ผมบอกว่าที่เห็นตรงนี้เป็น กษัตริย์องค์ใดนะ พอมีช้าง โอเคตอนนี้ก็ ลุยกันต่อ เดี๋ยวจะพาลุยยาวๆนะเพราะว่าเส้นทางบันไดที่ผมลงมาเนี่ยก็ อย่างที่กล่าวมัน น้อยคนจะเดินขึ้นบันไดแบบผมอ่ะหนึ่งด้วยเนี่ย ไอ้เจ้าพวกเนี้ย ดักอยู่เต็มไปหมดเลยเป็นถิ่นของเขาอะนะ บางคนก็กลัวบางคนก็เจอได้ครึ่งทางก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะสูง ส่วนมากจะขับรถขึ้นมากันมีผมเนี่ย บ้าพลัง โอ้โหไอ้ตัวนี้ ผิวหนังสวยเหลือเกิน นะดูภาพบรรยากาศของพื้นที่ตรงนี้คร่าวๆก่อน ว่าเราจะได้เจอกับ ฝูงลิงที่ เอ๊ะพ่อหนุ่ม ขอไปหน่อยได้ไหม เขาไม่ให้ไป ขอไปได้ไหมครับ ผมจะไปยังไงนะ จะให้ดูบรรยากาศเอาว่า แถมก็ต้องระแวงไอ้ตัวข้างบนอีกเพราะว่า กลัวว่ามันจะ คว้า ทุกอย่างที่อยู่ในตัวเราเนี่ยตอนนี้มันสามารถคว้าได้หมด โอเค ขอไปนะขอไปนะขอไปนะ ขอไปนะครับ มันไม่หลบเลยมันไม่กลัวเลย ยังดีนางให้ผ่านนะ เดินผ่านแบบ ระแวง ไม่รู้มันอาจจะเกรงใจตัวผมก็ได้ผมตัวใหญ่ ผมลืมไปว่า ผมมีขนาดตัวเป็น อาวุธข่มขู่ได้ เห็นไหมเส้นทางที่ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเห็นตรงอาคารนี้ก็คือแน่นอนว่าขึ้นมาถึงบริเวณ ส่วนของยอดเขาแล้ว แต่ว่าเส้นทางที่ผมขึ้นมาเนี่ยดูกัน วัดใจกันไปเลยนะว่าไหวหรือเปล่า เนี่ยดูจากบันไดก็รู้ว่ามัน คนน่าจะใช้เส้นทางนี้น้อย มีแต่ขี้ลิงกับใบไม้ที่ แต่ไม่หมดนะ ขาลงนี่ไม่เท่าไหร่นะขาลงนี่ผมก็ยัง ชิวๆแล้วไอ้ขาขึ้นนี่สิโอ้โห แม่เจ้า หอบแล้วหอบอีก อย่างดีว่าเขาทำเป็นบันไดที่ เดินสะดวกนะมีราวจับมีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าลงไปปุ๊บก็จะเจอกับเส้นทางของรอยพระพุทธฉาย ส่วนมากคนก็จะไปไหว้รอยพระพุทธฉายกันนะ ให้ดูอีกครั้งนี้ แต่ถ้าใครสายลุยแบบอยากเดิน ชมเนี่ยบรรยากาศของต้นไม้ วิวที่แบบ คือมันไม่ร้อนอ่ะ เดินขึ้นมายังรู้สึกว่าโอเค มีร่มไม้ที่แบบว่า คอยบังแดดให้ เห็นไหม โอ้ยลืมไปว่ายัง นึกว่าถึงแล้วมันไม่น่าใกล้ขนาดนี้ ตอนแรกว่าจะนับขั้นบันไดนะลืมแล้ว ไม่นับแล้ว เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศกัน ดู เส้นทางรอบๆเมื่อกี้ขึ้นไปดูวิวก็คือเซลฟี่ไปหลายรอบหลายรูปแล้ว คือหายเหนื่อยจริง ตรงนี้น่าจะเป็นบันไดเส้นทางเดินนะซึ่ง เขากั้นเอาไว้ แต่ว่าถ้าไปเนี่ยผมเห็นแล้วลิงนอนขวางบันไดกันเต็มไปหมดฉะนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่า เนี่ยนะพ้นบันไดตรงนี้ก็ พอที่จะมองเห็นอาคาร ที่เป็นเรือนไทยตรงนั้นนะ ไกลๆซึ่งก็หมายความว่า พอที่จะ ลุยต่อได้นะถ้าเกิดใครไหวแต่เนี้ยส่วนมากแล้วคนที่มาแล้วก็ เขาจะมาจอดกันแถวเนี้ย อารมณ์แบบว่า พอขึ้นมาแล้วเห็นไอ้ตัวบันไดหักศอกแล้วก็ขึ้นไปอีกนะก็ไม่ไหวกันแล้วอะ วันนี้เป็นการมาตามรอยศรัทธานะอย่างที่กล่าวไว้ก็นอกจากเรื่องราวของพระพุทธฉายบนยอดเขาก็มีรอยพระพุทธบาท แล้วก็มี เก็บตกเล็กๆน้อยๆนะเป็นอย่างตรงนี้ก็มีเป็นเหมือน เพิงถ้ำเล็กๆที่ในอดีตก็น่าจะมีพระพุทธรูปที่วางอยู่แต่ว่าระเกะระกะหมดแล้วเพราะว่าน่าจะโดนลิงทำลาย แต่ผมคงไม่ได้ หรือจะปีนไปดูดี ไหนๆก็มาแล้วปีนเลยดีกว่า โอ้โหแต่ทางนะทางไม่น่าเดินเลย ทางเป็นใบไม้แห้งอะ แต่จริงๆไม่มีอะไรนะมันมีแค่โพรงตรงนี้เอง เห็นใบไม้แล้วไม่ไหวอะ กลัวเดี๋ยวเรื่องของสัตว์มีพิษมากกว่านะ เดี๋ยว ไปลุยต่อในส่วนของโซนรอยพระพุทธฉายด้วย นี่เลยครึ่งทางมาแล้วนะ นี่เจอเจ้าถิ่นอีกหนึ่งตัวนะ แต่ยังดีว่าลิงที่นี่คือ เท่าที่ดูเนี่ย มันเหมือนชินกับคนนะ ไม่ค่อยก้าวร้าวเท่าไหร่ แต่บางที่เนี่ยโห อย่างสระบุรีลพบุรีเนี่ยที่เคยเจอหลายที่นะ เคยกัดเบาะมอเตอร์ไซค์ผมนะคันเก่านะ อย่างเซ็ง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เตือนไว้อยู่ว่าอย่าเผลอวางของไว้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมือเร็ว โอเคลงมาถึง จุดนี้แล้วก็คือจุดสิ้นสุดแล้วเดี๋ยวจะ ไปลุยต่อได้นะที่บริเวณของ รอยพระพุทธฉายกัน ก็เรียกว่า ขาพอตึงๆนะ เส้นทางที่ ลุยมามันได้เห็นวิวของธรรมชาติดู ต้นไม้ดูก้อนหินที่แปลกตาอยู่ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็มันมีเส้นทางที่รถยนต์สามารถขับขึ้นไปได้นะเนี่ยก็ แล้วแต่ว่าใครจะลุยสายไหนนี่ผมเป็นไกด์ให้แล้วสำหรับผู้ที่อยากจะตามรอยด้วยบันไดนะครับผมเพราะทุกที่มีเรื่องเล่าเราให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องข่าวเล่าว่าได้แล้วครับผม กับภารกิจแรกนะที่วัดพุทธฉายกับการไปตามรอยศรัทธารอยพระพุทธบาทบนยอดเขานะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ